ที่เขาทุบกันตีกันเห็นไหม ตามล่าฆ่าฟันพยาบาทจองเวร เอากันหนักเหมือนกัน อยู่ๆบางคนนะ ไม่เคยพบหน้ากันมาพบเอากันเลยนะมันพยาบาทกันมากี่กับกี่กันกี่ภพกี่ชาติ มันมีพ่อลูกคู่หนึ่ง เคยมาบวชอยู่กับหลวงพ่อนี่แหละ อันนั้นแม่เขาไม่บวชแต่พ่อเขาน่ะ ลูกฆ่าตายไปซะแล้วนะ ทั้งที่จับมาบวชนะโอ้เอามาบวชแล้วเทศอบรมแล้ว แต่มันก็มีความพยาบาทอยู่นั่นแหละกับพ่อเขาอะมีคิดจะฆ่าอยู่นั่นแหละ มันเด็กๆมันก็เอามีดมา อ้าวรับอยู่นั่นแหละมึงจะเอาไปทำอะไรกูจะฆ่าคนนะ ทั้งที่เป็นเด็กอ่ะมันจะฆ่าใครอ่ะนะมีละเดี๋ยวจะฆ่ามัน <laughs> อยู่นั่นแหละ มันมีกรรมกันนะสองคนเนี่ยเคยผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรกัน ก็คือแต่ก่อนนี่ ยังว่าเนาะ เขาเป็นผัวเป็นเมียกัน แต่ทีนี้ไอ้ผัวนี่ก็คือพ่อเขาชาตินี่นะตัวเมียมันก็คือไอ้คนที่มาเกิดก็อีกใหม่นี่นะ แล้วนี่ มันทำไม แม่มันก็โอ้มึงจะไปคิดอย่างนั้นเลยไม่คิดไม่ได้ กูต้องเอามันให้ได้อยู่นั่นแหละรับไปรับมา ในที่สุดจับไปบวชแล้วก็บวชพรรษาหนึ่งกลับออกมาก็มาฆ่าซะเลยจนได้ ฟันคอขาดไปเลยนั่นนะ เพราะว่าเคยทำเขา เคยฆ่าเมียแบบนั้น นี่แหละเพราะความโกรธเนี่ย มันก็ร้ายไปตก ผู้ชายก็โหดเหี้ยมร้ายเกิน โกรธขึ้นมาก็ฟันคอเมียเมียก็มึงไงมึงฟันกูกูก็ต้องมาฟันมึงไงนะ มาเกิดเป็นลูกเลยทีนี้โอ้โห แต่ว่าคนที่เป็นแม่ใหม่นี่เขาไม่รู้เรื่องเขาก็โอ้พากันร้องไห้มาบวชชีกับหลวงพ่อนี่แหละมาอยู่กับบวชแม่เขานะ เขาก็ โอ้ มันอาฆาตพยาบาทจองเวรกันขนาดนั้น เนี่ยตามมาล่ามาฆ่ามากันทำร้ายกัน เบียดเบียนอยู่ไม่มีว่าจะให้อภัยเลยไม่ให้ไม่ได้ เนี่ยจุดมึงฆ่ากูกูก็ต้องฆ่ามึงเนี่ย เป็นอย่างนี้เลย นี่แหละชีวิตมนุษย์เราถึงได้ว่าที่มาปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพื่อมาอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน ขออย่าได้จองกรรมจองเวรอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยจง ให้อโหสิ อย่าได้อาฆาตพยาบาทจองเวรกัน แต่ว่าไอ้ชุดหนึ่งนี่ให้อภัยกัน คือเพื่อนกันรักกันอยู่วัดด้วยกันเป็นลูกศิษย์วัดนี่แหละ อันนี้ชุดนี้เขาก็ไปเมากันหนีคล้ายๆว่ามาอยู่วัดด้วยกันเป็นลูกศิษย์พระนี่แหละ ไอ้สีไอ้ทองอะมันก็ดื้อชอบไปแอบไปกินเหล้ากันกินเหล้าเมาแล้วทะเลาะกัน มึงตีกูกูตีมึงตีไปตีมาแทงกันตายเลย มันก็เลยพยาบาทเลยบอกมึงแทงกูกูก็จะมาฆ่ามึง พยาบาทจองเวรทันทีเลยเอาละมึงอะมึงเถอะ ก็มาเกิดจริงๆอ่ะเกิดเลยความผูกใจเจ็บพยาบาทอาฆาตมา ก็รับแต่มีดอยู่นั่นนะไอเด็กนั่นนะ แม่ถามว่ามึงจะเอาไปทำอะไรเนี่ยมึงรับแต่มีดนะพอรู้เรื่องมึงสาหน่อย จะไปฆ่าคนมึงฆ่าใคร ฆ่าไอ้ทองว่ามันว่าเลย ไปฆ่ามันทำไมอ่ะอ้าวมันฆ่ากูฆ่าผมอ่ะผมก็ต้องฆ่ามันว่างั้น ไอ้นั่นมันก็ทุกข์อยู่นั่นแหละเพราะทุกข์เพราะไปทำร้ายเพื่อนรักกันน่ะ เวลามันเมานี่เนี่ยพระพุทธเจ้าถึงห้ามไม่ให้กินเหล้าเมายาเพราะว่า รักขนาดไหนถ้ามันเมามามันก็เป็นบ้านะพวกนี้ไม่มีสติสตังค์นี่แหละโทษหนักเลย ฆ่ากันตาย เวลามันเป็นมาปุ๊บเอาทะเลาะกันวุ่นวาย เตะกันตายฆ่ากันตาย นี่แหละที่ว่าเหตุ ที่ให้เกิดเป็นกรรมเป็นเวรกันที่ไม่มีศีลนั่นแหละถ้าพวกเรารักษาศีลอย่างเงี้ยดูกันอย่างนี้แหละนะ เป็นร้อยๆอย่างเงี้ยสบาย เพราะไม่มีคิดเบียดเบียนไม่มีการคิดร้ายไม่มีการว่าร้ายไม่มีการกล่าวร้าย และไม่นินทาด่ากันไม่มีเลยเพราะอะไรเพราะกลัวบาปละอายบาปมีความสะดุ้งกลัวต่อบาปเลยไม่กล้ากระทำหยาบๆทำบาปทำกรรม แต่พวกกินเหล้าเมายาล่ะมันไม่กลัวอะไรหรอก เอาละพอกินเมาเข้าไปแล้วก็เอาละทีนี้นะ เล่นกันหนักเลยทีนี้ ตาย ก็เลยเป็นกรรมขนาดนั้น โอ้ทีนี้ทำยังไงได้ห้ามก็ไม่ฟัง ก็ ถึงวันเวลาพอมันนั่นได้เต็มที่แล้ว วันนี้ละ ไปแล้วทีนี้ ไอ้ทองก็แก่แล้วผมขาวทุกเส้นไอ้นี่ยังเป็นเด็กอยู่ มองหน้า ไปก็วันนี้มึงวันมึงตายอะไรเงี้ยแหงนหน้าด่ากัน เอ้ามันลึกๆได้แล้วโอ้ยตายดง โอ้ยก่อนจะให้ครูตายนะไปกราบหลวงพ่อก่อนเถอะเหมือนกัน หลวงพ่อก็อยู่วัดอ่ะยังอยู่ชีวิตท่านยังอยู่ผู้ที่สอนเราอ่ะ อ้าว ยังไงเราพากันไปกราบหลวงพ่อก่อนเถอะ ไปก็ไป ไปชวนกันไปหากราบหลวงพ่อหลวงพ่อเนี่ยวันนี้บักทองมันจะตายแล้วผมจะฆ่ามันแล้วแก้แค้นกัน หลวงพ่อก็บอก กูขอ บิณฑบาตเถอะเว้ย มึงก็จะไปฆ่ามันเถอะ ไอ้นี่มันโอ้โหพอพูดอย่างนั้นพอมันคนลูกศิษย์อะเนาะทรมานกันมา ร้องไห้ขึ้นเลยไอ้ทองมันร้องก่อนละโอ้มัน ก็ให้มันฆ่าละว่างั้นแต่ว่าผมน่ะขอให้มันมาฆ่าต่อหน้าหลวงพ่อน่ะ ที่วันนั้นน่ะที่ล่วงเกินที่ไม่เคารพหลวงพ่อนี่แหละ ผมก็ล่วงเกินหลวงพ่อพากันล่วงเกินทั้งสองนี่แหละดื้อพาไปกินเหล้าเมายาเลยไปฆ่ากันน่ะ ทีนี้ก็มาขอเข้ามาหลวงพ่อ มึงขอเข้ามา แล้วตอนนี้ไป ให้เป็นคนดีมึงอย่าไปคิดเบียดเบียนคิดฆ่ากันไม่เอา เลิกฆ่ากันซะ มึงไม่ต้องร้องไห้หรอกไอ้ท้องมึงกราบมัน ก็ขอเข้ามา กราบขอเข้ามาปุ๊บโอ้โหทิ้งมีดเลย อย่างนั้นก็ไม่ต้องฆ่ากันน่าเลิกกันได้ ไม่พยาบาทได้เพราะธรรมเห็นไหม คนเคยสอนกันได้เนี่ยเชื่อฟัง แต่คนดื้อคนว่ายากสอนยากแสดงว่าไม่ใช่ลูกศิษย์หลวงพ่อแล้ว ไม่เคยสอนกัน ให้ท่านทั้งหลายจำไว้เลยว่าโอ้ท่านเนี่ยเมตตาเคยเป็นลูกศิษย์ท่านน่ะท่านเทศปุ๊บมันจิตมันฟุบลงไปเลย ถือมีดรับมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วกะว่าจะเอาให้ตายคาที่อ่ะ แต่ ทองนี่มันฉลาด บอกตายก็ไปตายต่อหน้าหลวงพ่อเราเถอะ หลวงพ่อเรายังอยู่เนี่ย ต่างคนก็แก่แล้วหลวงพ่อก็แก่ ทองก็แก่นี่มันเป็นเด็กอ่ะดูเลยอายุ 3-4 ขวบแค่นั้นเองอ่ะจะไปฆ่ากันนะ นี่แหละการพยาบาทจองเวรระงับได้ด้วยการไม่จองเวรระงับได้ด้วยธรรม เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ให้ ตั้งใจปฏิบัติพยายามขจัดไอ้ตัว นี่แหละให้มีเมตตาว่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่มาเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั่วโลกธาตุ พวกเราก็ ไม่เคยว่าจะนั่นกันหรอกเพราะความประมาทมัวเมา พากันหลง หลงเพราะอะไรอ้าวมันก็ไม่รักษา ศีลนั่นแหละไม่เชื่อฟังธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า พากันเป็นกินเหล้าเมายาเนี่ยเลย มันก็ไปกันแต่นั้นเองอ่ะก็ฆ่ากันตาย แต่มาแก้ได้ก็อาศัยนี่นะ ทำให้นำออกจากทุกข์จริงๆให้ไม่มีการ คิดเบียดเบียนเพียรตั้งใจสำรวมระวังรักษา กายวาจาให้เรียบร้อย ทำใจให้ตั้งมั่นนี่ หลักไม่มากเลยแหละ ฟังเข้าใจแล้วไม่ได้มากมายอะไร คือเราไม่ได้มีใจหวั่นไหวไปตามโลก ไม่ทะเยอทะยานอยากมากๆไปโลภของเขาไปโกรธเขาไปทำลายเบียดเบียนใครใจเราสบาย นี่แหละพวกเราท่านทั้งหลาย ที่มาเนี่ยต้องการมาชำระจิตมาชำระใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์ผ่องใส คือให้ใจเห็นโทษเห็นภัยในวัฏฏะหมายถึงว่าการเวียนว่ายตายเกิดเกิดแล้วเกิดเล่าเกิดมาโอ้ยมันทุกข์จริงๆทุกข์เพราะอย่างนี้แหละดูเอาเถอะเห็นละ อาตมาไม่ต้องไปอธิบายขยายความมากมายอะไรหรอกดูตัวเองเลย เดี๋ยวก็ปวดหัวเข่าเดี๋ยวก็ปวดแข้งเดี๋ยวก็ปวดขา รักษาทางภายในอ้าวเป็นภายนอกเดี๋ยวก็เป็นนั่นโรคนั่นโรคนี่ โอ้โหสารพัดโรค